น้ำยาล้างผัก ล้างขวดนม ล้างถ้วยจาน ล้างเฟอร์นิเจอร์ เช็ดล้างเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ unbox ไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> Hi สวัสดีค่ะพลอยเองกับคุณแม่มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เวอร์ชั่นคุณแม่นักรีวิวจะมารีวิวของนะคะ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ จากแบรนด์ Bon Bebe นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อจากกระบวนการอิเล็กโทรไลต์ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ศึกษามาเบื้องต้นนะคะ มันทำได้หลายอย่างมากๆ ทั้งทำเป็นแบบน้ำยาล้างผัก ล้างขวดนม ล้างถ้วยจาน ล้างเฟอร์นิเจอร์ เช็ดล้างเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้น้ำตัวนี้แทนแอลกอฮอล์ได้เลยเฮ้ยเลิศมากอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันทำยังไง แล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันค่ะ unbox ไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ สิ่งที่เขาให้มานะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือมีคู่มือแน่นอนนะ แล้วก็นี่ เป็นสายเสียบชาร์จไฟนะคะ เสียบไฟนั่นเองนะคะ ก็คือใช้กับไฟบ้านปกติ ตัวเครื่องของเขานะ คล้ายๆกับเครื่องปั่นผลไม้ทุกคน นี่มาแบบนี้ ซึ่งเราก็จะใส่น้ำไปในนี้นะคะ เขาใส่ได้สูงสุดถึง2ลิตรเลยอ่ะ ก็แปลว่าเราทำครั้งหนึ่งสามารถเก็บใส่ขวดเก็บอะไรไว้ได้ ไม่ต้องทำบ่อยๆก็ได้นะคะ นี่แล้วก็มีแท่นเครื่องแท่นวางแบบนี้นะคะ เฮ้ย แล้วก็วาง นี่ แล้วก็เป็นแบบปุ่มๆอะไรแบบนี้ง่ายๆนะคะ แล้วเขาก็มีนี่ช้อนมาให้ด้วย ซึ่งช้อนนี้น่าจะเป็นช้อนสำหรับตักเกลือนะคะทุกคน วิธีการทำของเขาคือง่ายมากๆ คือแค่ใช้น้ำเปล่าปกตินะคะ กับเกลือบ้านๆ เกลือที่เราใช้ปรุงอาหารทั่วไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พลอยจะลองทำที่1ลิตรก่อน นี่เขาก็จะมีขีดบอกชัดเจนว่าน้ำ1ลิตรนะ น้ำ1ลิตรนะคะ น้ำ1ลิตรเราก็จะใส่เกลือ1ช้อนของเขาเนี่ยเต็มๆแบบนี้เลย แล้วนะคะ ก็เทเกลือใส่ลงไปในน้ำ อุ้ย แค่นี้ แล้วก็ปิดฝา พอเราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคือเปิดเครื่องนะคะ ก็คือกดปุ่ม power ตรงนี้ นี่ พอขึ้นสีแดงไปว่ามันติดแล้ว และเราก็จะเลือกโหมดว่าเราจะเอาน้ำเนี่ยไปใช้ทำกับอะไรนะคะ พอจะเลือกที่ fruit and vegetable นะคะ ก็กดเข้าไป 1 ครั้ง นี่ค่ะ เครื่องมันก็จะทำการปล่อยลำแสงทำปฏิกิริยานะคะ อิเล็กโทรไลต์นะคะทุกคน เอ้ย เก๋ๆอ่ะ มีสีต่างๆนะ เดี๋ยวพลอยจะอ่านให้ฟังว่าคุณสมบัติของเขาคืออะไรบ้างนะ เขาบอกว่ามันคือเครื่องที่เป็นกระบวนการอิเล็กโทรไลต์นะคะ HOCI นะคะทุกคน ใช้สารตั้งต้นในการผลิตก็คือน้ำอย่างที่พลอยบอกก็คือใส่น้ำปกติทั่วไปเลย น้ำมันก็คือไฮโดรคลอริก มันเป็น food grade อยู่แล้วนะคะ ผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสนะคะ โดยคุณภาพที่ได้ของน้ำก็จะเป็นกรดอ่อนๆ มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย โดยไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ไม่มีสารพิษ ไม่ทิ้งสารตกค้าง มีความเสถียรสามารถเก็บไว้ได้นาน และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน เพราะว่ามันผลิตจากน้ำแล้วก็เกลือเท่านั้นเองทุกคน คือบางทีอ่ะเด็กอ่ะใช้แอลกอฮอล์มากๆก็คือไม่ดีไง บางทีมันก็แบบ แห้งห้องอะไรอย่างเงี้ย มีสารที่แบบปนเปื้อนมาก็อันตราย แต่อันนี้คือพอมันผ่านกรรมวิธีอิเล็กโทรไลต์มันก็คือสะอาดปลอดภัยนะคะทุกคน เราสามารถเอาไปแช่เนื้อสัตว์ได้ อาหารทะเลต่างๆนะคะ ทิ้งไว้ 5 นาที แล้วก็เอาน้ำปกติล้างออก 2-3 ครั้งนะคะ สามารถล้างขวดนมได้ จุกนมได้ แช่ขวดนมจุกนมไว้ 5 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดปกติ 2-3 ครั้งนะคะ นี่สามารถล้างแปรงฟันได้ ล้างจานได้ ล้างผักได้ เช็ดโทรศัพท์มือถือได้นะคะ เอามาฉีดพ่นฆ่าเชื้อที่มือได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเครื่องนี้นะคะ ก็ใครอยากได้ก็ตามไปตามได้นะคะ แม่จะขึ้นคอนแทคไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ นี่ ร้าน Kid Corner Thailand นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งมาให้แม่รีวิวนะคะ ก็เดี๋ยวแม่จะเอาไปใช้ ถ้ามีอะไรดีๆอีกแม่ก็จะเอามารีวิวใหม่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แม่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแค่นี้แหละ พูดไม่รู้เรื่องแล้วไปนอนดีกว่า บาย
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> Hi.